はじめまして。グルビアから来た電気エンジニアです。コードネームは、プリンに決めたってクロージャさんが言ってましたけど、変じゃないですかね。
Pudding เป็นชาวเอเกอร์ เกิดที่โคลัมเบีย ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรดไอแลนด์ในแผนกวิศวกรรม คอยช่วยเหลือและทดสอบงานด้านไฟฟ้าให้กับโคเชอร์ และ codename Pudding โคเชอร์ก็เป็นคนตั้งให้อีกด้วย โดยในด้าน gameplay Pudding เป็นโอเปอเรเตอร์คลาส caster สี่ ดาว สาย Chain Caster trait คือโจมตีเป็น Art Damage และเด้งชิ่งใส่ศัตรูได้ สาม ตัว และจะเป็น สี่ ตัวตอนขึ้น Elite สอง การเด้งชิ่งจะค่อยๆถูกลดทอน damage ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูตัวถัดไป และศัตรูที่โดนจะเคลื่อนที่ช้าลง ยกตัวอย่างเช่น ศัตรูตัวแรกโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองก็จะโดนลดลงเหลือที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่โดนเบาที่สุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อเสียของสาย Chain Caster นี้นะครับ แต่แลกมาด้วยกับการที่สามารถ slow ศัตรูได้หลายเป้าหมายนะครับ ตัวของ Pudding จะได้มาจากการแลกแต้ม ในส่วนร้านค้าตรงส่วนตั๋วแดง โดยใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มต่อการแลก และถ้าจะแลก pot เต็มจะต้องใช้ทั้งหมด เก้าร้อย แต้ม ทาเลนต์จะได้ตอนขึ้น Elite หนึ่ง ผลคือเพิ่มพลังโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนขึ้น Elite สอง สกิลที่หนึ่ง เป็นสกิลแบบกดใช้ เมื่อใช้งานจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สี่สิบห้า ที่เลเวล เจ็ด บวก เจ็ดสิบห้า ที่ Master สาม สำหรับสกิลนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ Pudding จะโจมตีเร็วขึ้น ทำให้ศัตรูติด slow บ่อยขึ้น และหลุดจากระยะได้ยากขึ้นนั่นเองครับ สกิลที่สอง เป็นสกิลแบบกดใช้ เมื่อใช้งานจะเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ตอน Master สาม สามารถเด้งชิ่งไปมาใส่ศัตรูได้สูงสุด สี่ ครั้งสำหรับสกิลนี้จะเหมาะใช้เวลากับศัตรูที่มากันแค่ สอง ตัว เพื่อให้ประสิทธิภาพในการเด้งไปมานั้นทำ damage ได้ดีที่สุด เพราะถ้าหากมากัน สามถึงสี่ ตัว ประสิทธิภาพในการเด้งไปมาก็จะน้อยลงครับ โมดูลเมื่อทำการติดตั้ง ผล trait จะถูกปรับให้ไม่มีการลดทอน damage จากการเด้งชิ่งใส่ศัตรู โบนัส stat Max เอช พี บวกเจ็ดสิบ เพิ่มความเร็วโจมตีบวกสี่ เงื่อนไขการปลดล็อกจะเป็นต้องขึ้น Elite สอง เลเวล สี่สิบ ค่าทัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปลดตามภาพ และเคลียร์ภารกิจ สอง อย่างดังนี้ ภารกิจแรก Pudding ทำ damage รวมให้ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ภารกิจที่สอง ทำการเคลียร์ด่านหลัก สองขีดสิบ ให้ได้ สาม ดาว โดยให้ Pudding ใช้สกิลสอง จัดการ Heavy Defender อย่างน้อย สอง ตัว โดยทั้งสองภารกิจจะต้องเป็น Pudding ของเราในการผ่าน และอัปเดตในอนาคตเมื่ออัพขั้นโมดูลจะเพิ่มผล talent โดยเพิ่มพลังโจมตีเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพขั้นสอง และ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพขั้นสาม สกิลฐานอันที่หนึ่งจะมีมาตั้งแต่แรก เมื่ออยู่ในห้องผลิตไฟฟ้าจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูโดรนขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิลฐานอันที่สองจะได้ตอน Elite หนึ่ง เมื่ออยู่ในห้อง Control Center ถ้าหากมี Operation Platform หรือก็คือพวกหุ่นยนต์อย่าง Lens Set ทู Castle ทรี Thermal อี เอ็กซ์ และ Justice Knight อยู่ในห้องผลิตไฟฟ้ามากกว่า สอง เครื่อง จะเพิ่มอัตราการผลิตในห้องโรงงานทุกห้อง สองเปอร์เซ็นต์ ผลสกิลจะเลือกทำงานเฉพาะผลที่ดีที่สุดเท่านั้น ในกรณีที่มีผลสกิลเหมือนกัน สรุปแล้ว Pudding ถือเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง เหมาะกับผู้เล่นใหม่ที่ตัวยังไม่เยอะและต้องการตีศัตรูหลายๆตัว หรือผู้เล่นสายดาวน้อย และแนะนำว่าถ้าอยากปั้นจริงจังควรทำขึ้น Elite สอง และทำโมดูลด้วย เพื่อให้ผลของ trait ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
アークナイツ。
ก็จบไปแล้วนะครับกับการ review Pudding นะครับ ถ้าหากข้อมูลตกหล่นหรือต้องการเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆผมได้นะครับ สวัสดีครับ